ครับ สำหรับวิธีการติดตั้งนะครับ ก็ตัวนี้เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ พอเสียบเข้าไปแล้วเราก็ สอดตัวนี้เข้าไปที่รู แล้วก็ มาปลักกับ โอ อี สายของ โอ อี นะครับ พอดีทำคนเดียวก็เลย จะยากนิดนึง อืมเสร็จแล้วปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อครับ พอเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ กลับกลับ ดันกลับเข้าไปลงล็อกพอดีแล้วก็เก็บสายประมาณนี้ เก็บสายให้ดีๆ ประมาณนี้ไม่ไม่มีการตัดต่อนะครับ หลังจากนั้นก็ ลองสตาร์ทดู